นะครับนี่บ้านแม่ลานเนาะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับ คุณชิดพุทธปงนะครับบ้านม่วงสามปีเนาะ เดิมกว่าบ้านหนองมะล้อเนี่ยไปเป็นเคยปุ้นนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับคุณบูเรววรรณผ่องใสนะครับ บ้านห้วยไส้ขาวนะครับอดีตสมาชิกองค์การบริหารเหมือนกันเนาะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับคุณบัณฑิตชัยปัญญาเนาะบ้านแม่วางครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณปรีชาวันตลานะครับอันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ลานครับ และ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณบรรทมอุตมีเนาะ อันนี้นี่ก็ อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลาน และตอนนี้ก็เป็นหมอดินเนาะตำบลแม่ลานนะครับ อันนี้หมอดินเนอะเรื่องเกษตรอย่างนี้ติดต่อได้นะครับ
สมานพระพุทธาเลย
อ่า
แล้วสมานพระพุทธาต่อเพราะว่ามันเหลือ
ปัจจัยเนาะ
มันจ้ามันเหลืออยู่เนี่ย ตะกี้หมอน้ำออกมา
ตอนนี้หมดละ แล้วครบยัง
มันสมอาจอย่างเอื้อหรือพวกมันมามาตะเกีย
ลำดับต่อไปคุณ
เอาเอามันเชี่ยงยัง
บัญชานะครับ ปันโปชาปันโปธานะครับ คุณปรีชา อันนี้ประธานกองทุนเนาะ บ้านหนองมะล้อนะครับเรื่องเงินเรื่องทองนี้ติดต่อได้เลย
ไอ้ไอ้ได้เห็นไหม ไอ้อย่างเขาเป็นเมาคนนั้นนะ
แอนมา
ย่อแหมสามคืนนะ
ทาง
เอาแล้วบอก
อ่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมานนะปันโปธาครับ
มาย่ำสองคนตะกี้มันมามากันนะผ้าเหลือนี่สองผืน
แทนแทนอ่าเป็นอย่างครับ
อ่า บอกคือก็บอกฟองอะ ย่ำคนย่ำคนย่ำคน หน้าทอนนั่นก็ได้หน้าทอนนั่นก็ได้
ลำดับต่อไปเดี๋ยว
ทอนไก่จาเนี่ย
อ่า คุณรำพรเนาะอ่ะคุณเรือนแก้วอ่ะพ่อปรีก็ได้ครับ
ว่าน่ะมันตะกี้ บอกว่าจักจื้อลืมตุ๊ดบอกพูดไปเลย
อันนี้ก็อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลานเฮาเนาะ
เอาต่อไปเรื่องปัจจัยครับผม
ต่อไปปัจจัยอะ